สวัสดีค่ะ พี่ลัคกี้นะคะ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบ บวกๆแล้วนะคะ ค่ะ พี่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว แต่เวลาแต่งตัวก็ไม่มั่นใจอยู่แล้ว พี่เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ใส่ชุดไหนก็ไม่มั่นใจเลยอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าการแต่งตัวของพี่มั่นใจขึ้น ใส่ชุดไหนก็สวยมั่นใจเลยค่ะ เอฟชุดรัวๆเลยค่ะตอนนี้ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ การปรึกษาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ที่เสริมเป็นยี่ห้อ Mentor นะคะ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่ม นอกจากค่าตรวจเลือดเท่านั้นนะคะ การตรวจเลือดนะคะ เราก็ไปตรวจที่เซ็นทรัลแลบนะคะ ผลจะส่งตรงถึงคุณหมออ๋องเป็นคนประเมินให้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลากลับไปรับใบอีกเลยค่ะ ส่วนการเตรียมตัวก่อนเสริมหน้าอกนะคะ แล้วก็งดวิตามินซีอาหารเสริมทุกอย่างก่อนอย่างน้อยสักสองสัปดาห์เป็นขั้นต่ำนะคะ หลังทำแล้วก็งดเป็นพวกอาอาหารทะเลของหมักดองแอลกอฮอล์เนื้อไก่ไข่ไก่งดก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ งดยกของหนักเวลาหนึ่งเดือนด้วยค่ะ ความประทับใจในวันที่ทำนะคะ ทีมเขาดูแลเราดีมากเลยค่ะ มีพี่วิสัญญีดูแลตลอดการผ่าตัดเลยค่ะ ทีมก็ take care เราดีมากเลยค่ะ หลังเสริมหน้าอกตอนนี้ไปแล้วนะคะ พี่ เอฟ ชุดรัวๆชุดไหนก็สวยมั่นใจไปเลยค่ะ